สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็ซ้อมรำเสร็จนะคะ ก็
ตกใจเหมือนกันนะคะ เห็นทีมผู้ใหญ่มานะคะ ก็มาสอบถามผู้ใหญ่นะคะว่ามีงานอะไรนะคะ
ท่านกำนันก็ลงพื้นที่ตรวจนะคะ ตรวจดูความเรียบร้อยของบ้านสรศรีเรานะคะ กับทีมงานนะคะ ก็มีทั้งผู้ใหญ่หมู่ 8 หมู่ 13 นะคะ แล้วก็ท่านกำนันนะคะ ลงพื้นที่นะคะค่ะ
ขึ้นรถเร็ว
ผู้ใหญ่คะมีงานอะไรคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ลงพื้นที่ครับช่วงนี้
เดี๋ยวนะ ลงพื้นที่
ว่าจะลง มาหมู่บ้านเป็นอย่างไรเราต้องลงพื้นที่ ตรวจเช็ค ดู วัยรุ่น รถเสียงดัง ยาเสพติด ครับ
อ๋อ อันนี้คือตรวจ พื้นที่
ใช่ลงตรวจพื้นที่
ตกใจหมดเลยนะคะ ซ้อมรำเสร็จก็เห็นผู้ใหญ่นะคะ กับทีมงานนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณผู้ใหญ่
วันที่23หรือ24แล้วผู้ว่าจะลงมามอบบ้านผู้ยากไร้ ตรงนี้ก็มีนายอำเภอกำชับมา ให้ลงพื้นที่ตรวจ
ค่ะ
ตามความเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน
ค่ะ
ว่ามีสิ่งไหนผิดปกติหรือผิดกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ
ครับ
ไปกี่รอบแล้วคะผู้ใหญ่
เดินตั้งแต่บ้านผม กิโลหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ย
กิโลหนึ่ง
ขาสั่นแล้ว
ไปตอนกี่ทุ่มครับผู้ใหญ่ซ้อมรำอยู่ไม่รู้เลยเนี่ย
2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง อ๋อ นี่นานละตกใจหมดเลยนะคะนึกว่ามีเรื่องอะไรอ๋อก็ไม่มีอะไรนะคะ คือ
ลงพื้นที่ครับตามความเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน
อ๋อสุดยอดค่ะผู้ใหญ่สุดยอดค่ะ โอ้กำนันมาด้วยตัวเองเลยนะคะโอ้กำนัน ความยากกำลังจูบ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านกำนันคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีงานอะไรคะวันนี้กำนันคะ
ลาดตระเวนครับลาดตระเวน
ลาดตระเวน
รักษาความสงบในบ้าน
อ๋อค่ะ ค่ะ ท่านกำนันก็ลงมาตรวจพื้นที่นะคะลาดตระเวนนะคะ นี่ก็ได้เรียนสอบถามไปแล้วนะคะ ผู้ใหญ่กับท่านกำนันว่าลาดตระเวนลงพื้นที่นะคะ เพราะว่า ท่านผู้ว่านะคะจะลงมามอบบ้านผู้ยากไร้นะคะ ประมาณวันที่ 20 กว่าๆนะคะ ทีมงานกำนันก็เลยลงมาตรวจพื้นที่นะคะ เพื่อความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านสรศรีนะคะ ก็ค่ะก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ วันนี้นะคะมีทีมรักษาความปลอดภัยนะคะมาช่วยนะคะสรศรีเรานะคะ ก็ขอขอบคุณท่านกำนันนะคะ พร้อมทีมงานนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ตกใจหมดเลยนะคะ พากันซ้อมรำแล้วก็ ค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ ท่านกำนันนำทีมนะคะ โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่8หมู่13นะคะ มารักษาความปลอดภัยดูแลความ จะกลับแล้วนะคะไปพวิท ขอบคุณนะคะพวิทที่ไปส่ง โอ้ไม่ธรรมดา ค่ะ แล้วก็ซ้อมรำเสร็จนะคะ ซ้อมรำเสร็จแล้วก็ กลับบ้านนะคะ พอดีนิดเอาตะกร้าไปขายด้วยนะคะ วางขายเพราะว่าวันนี้ คนเยอะนะคะ เขามาอบรมนะคะ ที่ศาลากลางหมู่บ้านเรานะคะ นี่ก็เอาสินค้าไปวางจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ เยอะอยู่นะคะ วันนี้ได้ขายตะกร้าไป 3-4 ใบนะคะ ตะกร้า หวาย2ใบ แล้วก็ ตะกร้าพลาสติกนะคะ ก็ได้ขาย2ใบนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ บ้านว่านไม่รู้ชื่อนะคะ เขาทักเฟซมาค่ะ คุณแม่ประพิษนิดก็เลยไป ส่งเขา บ้าน อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ ค่ะ นี่ก็ถึงบ้านนิดแล้วนะคะ ค่ะ ตะกร้าที่นิดไปวางขายนะคะ ก็จะเอากลับคืนมานะคะ
โรงเรียน
ค่ะ
บ้านใครเนาะ
ใช่ค่ะ
นึกยังไม่ออก
เนี่ยตะกร้านะคะ ค่ะ
บ้านว่านหมู่11เหรอคะหรือบ้านว่านหมู่5คะ
บ้านว่าน ใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มงคลค่ะ นี่นะคะ
โอ้
ตะกร้าที่นิสานะคะ อันนี้เราก็เอาไปวางขายเนาะคุณแม่ประพิษเพราะว่าวันนี้มีงานนะคะ
จ้า จ้า
วันนี้เนี่ยมีงานอบรมนะคะ อบรมของโครงการดีๆของเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ก็เอาสินค้าไปวางขายเห็นไหมคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านเยอะนะคะ นี่ก็เอามาเก็บไว้ที่นี่แล้วก็ที่แรกก็ว่าจะเอาไปเก็บไว้ศาลากลางบ้านนะคะ แต่พอดีวันนี้มันมืดค่ำก่อนนะคะ เพราะว่า คนที่ถือกุญแจนะคะ ก็กลับบ้านก่อนนี่ก็เลย เอามาไว้ที่นี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะค่ะ ก็วันนี้นิดไปวางขายนะคะ ก็ได้ขาย4ใบนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ตะกร้านะคะ มันก็จะมีหลายลายนะคะ ลายแมวคู่นะคะ แบบนี้เนาะ
จ้า
เยอะนะคะค่ะ ดูสิคะ
อันนี้ลายไทย
โอ้ลายไทยนะคะ
มีลายเยอะ
ลายไทยก็สวยด้วยเนี่ยอันนั้นลายไทยดอกใหญ่นั่นนะ
สวย ไหนไหนป้าพีชโชว์หน่อย
อันนั้นละนั่นละน้ำมือนั่นละ
โชว์หน่อย
ลายไทยดอกใหญ่อันนี้นะ
ไหนไหนโชว์หน่อย นิดนิดอ๋อ นี่
ลายไทยดอกใหญ่
ลายไทยดอกใหญ่นะคะ ค่ะ โอ้
จะมีดอกเล็กดอก
อันนี้ดอกเล็กใช่ไหมคุณแม่ประพีช
จ้านั่นดอกเล็ก
ดอกเล็กดูนะคะ อันนี้
อันนี้ก็ลายขอ
ลายไทย
อันนี้ยังทำไม่เสร็จเนาะ
อันนี้ลายไทย อ๋อ ยังไม่เสร็จอันนั้นอ่ะอันนี้ลายใหญ่นะคะ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ลายไทยใหญ่ อันนี้ลายไทยเล็กนะคะ ค่ะ อันนี้ลายดอกไม้ โอ้ ลายแมวเหมียวนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะค่ะ
ลายแมวมีดอกแมวมีดอกไม้ด้วย
ค่ะ เยอะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สินค้าตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะ มีหลายลายนะคะ อันนี้ลายอะไรเนี่ยพี่
ลาย ดอกชบา
ดอกไม้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ เรา
นี่คือลายตรงนี้
ใช่ค่ะ สวยสวยคุณแม่ประพิษค่ะ แล้วก็อันนี้น่ะ ที่เราสั่งมานะคะ แบบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ โครงที่เราสั่งมานะคะ แบบนี้ เราก็จะให้แม่บ้านมาสานนะคะ สานเป็นใบนะคะ แล้วก็จะคิดให้เป็นใบนะคะ กลุ่มแม่บ้านสานเราก็จะมีรายได้ในการที่สานตะกร้านะคะ แล้วก็ เราก็ สั่งมาแล้วก็เราจะมาสานนะคะ ถ้าสานนี้เราจะให้ใบละนะคะ แล้วก็ ใบจำหน่ายนะคะ
มาลูกมา
ก็จะประมาณนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ
กลับแล้วนะคุกกี้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งนะคะ เอาสินค้ามาส่งนิดนะคะ เพราะว่านิดก็เอาสินค้าไปวางขายที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะค่ะ มีเยอะนะคะ ก็มี ตะกร้าแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะนิดเก็บก่อนนะคะ อันนี้อาจจะรกนิดนึงนะคะบ้าน ค่ะ ตะกร้าก็จะมีหลายทรงนะคะ ตามที่เห็นนะคะค่ะ ตะกร้าก็จะมีหลายทรงหลายแบบนะคะ ค่ะ ตะกร้าก็จะมีหลายทรงหลายแบบนะคะ อันนี้ก็ค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ ที่สั่งมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้สานนะคะ เนี่ย ค่ะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ป้าพี่กับน้องแขนะคะ ที่มาส่งนิดนะคะ แล้วก็กลุ่มนางรำแล้วก็ เราเอาตะกร้าไปวางขายแล้วเราก็ซ้อมรำกันนะคะ พอเลิกซ้อมรำแล้วก็เก็บนะคะ เก็บของมาเก็บไว้นะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็ถ้าว่างก็จะไปสานที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะ ค่ะ ค่ะ แต่ละลายสวยมากเลยนะคะ ค่ะ แต่ที่นิดชอบที่สุดก็คือ ลายไทยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ ลายนี้ เนี่ย นี่ชอบนะคะลายนี้ สวยนะคะ ลายไทยใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะ มันก็จะเกะกะนิดนึงนะคะนี่ยังไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าของเราเอามาแต่ ค่ะ ไปวางจำหน่ายนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เก็บเข้าที่นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ